สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ Mazda 3 1.6 Spirit นะครับสปอร์ตปี 2007 คันนี้มือเดียวป้ายแดงสีขาว มุกสวยใส ราคาเงินสด 129,000 บาท ไม่มีแวตบวกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ราคานี้สดบัตรประชาชนใบเดียวเอากลับบ้านได้เลย ส่วนจัดไฟแนนซ์ยังจัดได้นะครับ ตามเครดิตของลูกค้านะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่วิ่งเพียงแสนต้นๆเองนะครับ ภายในเบาะสีเบจสวยมากๆเลยนะต้องบอก Mazda Gen นี้นะครับแต่งหล่อมากๆครับ ส่วนใหญ่นะครับวัยรุ่นก็จะนำไปแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับทำโคมดำนะแต่งท่อเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สวยแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าความเดิมๆทั้งหมดเลย ใครสนใจนะครับรถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆใกล้ไกลก็ออกได้นะครับที่ไหนก็ออกได้นะครับด่วนๆสนใจจองกันด่วนเลยนะครับที่หมายเลข 0885845375 นะครับ